สวัสดีค่ะ เรามารู้จักกับใบชาไทยตาทีเอกันนะคะ ใบชาไทยตาทีเอทำมาจากใบชาดำจากสามแหล่งที่ปลูก รสเข้มข้นและได้กลิ่นหอมของชาไทยแบบสูตรดั้งเดิม เป็นสูตรลับเฉพาะของบริษัท ที เอ Corporation ที่มีประสบการณ์การทำชามากกว่า สิบสอง ปี ใบชาไทย หนึ่ง ถุงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สามารถทำน้ำชาไทยได้ถึง สาม ลิตร และสามารถใช้กับเครื่องชงกาแฟและวิธีการชงอีกมากมายได้รับมาตรฐานอย.เหมาะสำหรับลูกค้าทั่วไปและผู้ประกอบการร้านค้าเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มใบชาไทยกันเลยค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หม้อต้มชา ใบชาไทยตาทีเอ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นาฬิกาจับเวลา ไม้พายสำหรับคนชา น้ำสะอาด สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำแข็ง สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร ผักกองชา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มใบชาไทยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้มน้ำสะอาด สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร ให้เดือด เปิดไฟ รอจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วให้ปิดไฟ ยกหม้อลงจากเตาหลังจากนั้นใส่ใบชา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงหม้อ เปิดฝา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคนชากันนะคะ วิธีการคนชาเราจะคนชาสี่รอบแล้วก็วนกลับครึ่งรอบค่ะ ปักไม้พาย วนตามเข็มนาฬิกาสี่รอบแล้วก็วนกลับครึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนกลับครึ่งรอบค่ะ จากนั้นปิดฝาอบใบชาไทยเป็นเวลา สามสิบ นาทีเมื่อเวลาเดินถึง สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาคนชาอีกรอบนึงค่ะ เมื่อเวลาเดินครบ สิบห้า นาที เปิดฝาแล้วก็คนอีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนกลับครึ่งรอบ ปิดฝา รอจนกว่าเวลาจะเดินครบค่ะ เมื่อเวลาเดินครบแล้ว ให้เปิดฝา จากนั้นใส่น้ำแข็ง สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร คนจนกว่าน้ำแข็งจะละลาย เมื่อน้ำแข็งละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกรองชากันค่ะ ขั้นตอนการกรองชา เตรียมเหยือก ห้า ลิตร ผ้ากรองชา ผ้ากรองชาแนะนำให้ล้างน้ำสะอาดนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีในการล้าง เพราะชาจะดูดสีและดูดกลิ่น กรองชาได้เลยค่ะ ยกผ้ากรองขึ้น ไม่แนะนำให้บีบตัวใบชานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำชาไทย แนะนำให้เก็บในภาชนะที่สามารถนำเข้าตู้เย็นได้ น้ำชาไทยสามารถเก็บในตู้เย็นได้ สามถึงเจ็ด วัน ใบชาไทยที่เปิดถุงแล้วควรบริโภคให้หมดภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วัน เพื่อรักษาคุณภาพที่ดีของใบชา